กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ชื่อ Phuwarin Kaeokamphol รหัส ศูนย์แปดสี่ ครั้งที่ ยี่สิบแปด วันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Phuwarin Kaeokamphol ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu.
อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกัมมันตังอัฏฐังสุเอกัมมันตาเอกัมมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคตังอปาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาเตมหะอิมังธรรมสมยังทิขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคทังอภาสิสตัต ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขเหตวะอินทริยานิลคันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสิติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุจันตาสุสุนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสิติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุตังสนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายังปริเปเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปเปตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปเปตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปเปตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตาหิอจิกิสามิภิกขเวเทวากายนังนามามิกิติสามิภิกขเวเทวากายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวากายนังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมานะสิกโรธาปัสสิสมิติวัมพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุกสามิยตภุมาทัทสิตายีสตาคิริคัพพลังปหิตตาสมหิตาปุตุสีหวสาลินาโลมหังสาพิสมุโนโอทาตมัสสุทาวิปัสสานมนาวิลาพิญโยปพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตะโตอมันติสถาสวเกสเสนิละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุถุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสาสังอัฏฐสตลิงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธอหุงตัญจะสพังอภิญญาววคิตวานาจักขุมาตะโตอมันตยิสัสสาสาวเกสสานิละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเยโวหังกิติสามิคิลาหิอนุปปโสสตสหสาวยขาภุมากปิลวัตวา อิทธิปันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสินมวัฒมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนังชาสหาสาหิมวตายขานันโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสินมวัฒมนาภิกมุภิกนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายขานันโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสินมวัฒมนาอภิกมุภิกนังสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหสายขานันโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสินมวัฒมนาอภิกมุภิกนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานันโตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสีนมัทมนะภิกมุภิกนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหสังยคานังปิยุปัสสติกุมพิโลราชาไคโกโสภคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตละโถปสสติคัทพนังอธิปติมหาราชายสสิโสพุตตปิตสะภาโวทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยิสสีนมัทมนะภิกมุภิกนังสมิติงวนัง ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตสะ พะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน มะทะมานา ภิกขมุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ปัสสสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตสะ พะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน มะทะมานา ภิกขมุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะ ทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส พุทธปิตสะ พะหะโว อินทนามามหาพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโน มะทะมานา ภิกขมุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทัตตะระโถ ทักขิณินะวิรุฬหโก ปัจฉิมินะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเต มหาราชา สมันตา จตุโรทิสา ทัตถะละมานา อัฏฐังสุ วเน กปิลวัฏเว เตสัง มายาวิโนทาสา อาคูมัญจนิกาสถา มายากุเตนทุ เวเตนทุ วิภูจะ วิปุโต สหจันทโน กัมมะเสโถ จะ คินนุคันธุ นิคันธุจะ ปะนาโท โอปะมัญโย จะ เทวสุโต จะ มาตาลิจิตตเสโน จะ คันธโพ นโรราชา ชโนสโภ อาคูปัญจสิโข เจวะ ติมพลู สุริยวัชชสา เอเตจัญเย จราชาโน คันธภาสหราชุภิ มุทัมมนา ภิกขมุ ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสลาสัตชกา กัมพลสตลา อาคูปยคาสหยติภิยมุนา ทัตตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค สุปะคะสมิติง วะนัง เยนะคะราเชสาสาลันติทิปาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหสาเตวนมัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยตถานาคาราชานามาสีสุปนันโตเขมมะกาสีพุทโธสานะหหิวาจาหิอุปวายันตา นาคาสุปันนาสานะบังกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวเสเตอิทิมันโตยิสสิโน กาลกัญชามหาพิสุมาอสุราธานวิคสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจาภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุปตมปาขมุสมยุทานิพัตเตภิกุณาสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐเวเตโชวายุตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสสิโนมัทปนาภิกมุภิกนังสมเมติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปฏิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคุมุทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปรินทโท ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุภิกนังสมเมติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชมัคคีสิขาลิวะอธิสกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสิโนมัทมานาภิกมุภิกนังสมเมติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาถาคูหะโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลขาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนะนัตตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยสสิโน โมทัมมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตะไคหาปโมขขาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาลัคชามิสกาเจสสิโนฐานะยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนนตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยิสสีโนมัทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาเจสสิโนสัมพิตกาลมเสถาชุตินามาจะอาสวานิมมานลติโนอาโกถาโกปรนิมิตาทัสเสเตทัสถากายาสเพนนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยิสสิโนมัทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนนตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสริสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคาตินมนาสวังทักขิมุขตลังนาคันจันทวะสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาทิมันโตสหสนังกุมารโลติโสจาโสภคสมิติงวนัง สหัสพรัมมโลกานังมาพรหมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยิสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิเกนเตติเตเทเวสพมะเกมะละเสนาภิกามิปัสสากนะหสะมันทิยังเอถะคันหะถะพันธะลาเคนะพันธพุทโว ลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมวมุจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังเปสยิปานินากตละมหัจจะสลังกตวานะเพละวังยถาภวสโกเมโคธนยันโตสุพิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอเสียงวเสตัญจะสพังอภิญญาวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสัสเนละเตมะละเสนาภิกันตาเตวิชนะถะภิกขโวเตจะอัตปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนาวีตาลาเคหิปกามุเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิจสังคามาพิยติตายสัสสิโนโบทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนิสุตตติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานารายปะละเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคพิลักขกาสมุทธาภูปุงปูตุงคังคาจะสพรหมชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถินาทินาทีชยชยคคนละตนนริสายนิไรสายเสนะเมนุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจปุตตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาทินาคากุลคันถกชยชยคัจฉคนนตุลงสุกลผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสุธาสุชยา ชยชยธรณีสันติสุธาชยชยมังคลาลัญญาภวเกชยชยวรุณยะเขชยชยละชยชยลักขเสสุรพุชเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิโรปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวนุโนปิจะอคิวโยจะปชุโนกุเวโรทัตตลัทโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาเชยลามุพนตุเตชยธโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีพนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคเสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถาพระมคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคเสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถาอินทคณามเหสิโน ชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถาเทวคณามเหสิโน ชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถาสุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถานาคคณามเหสิโนชยปิพุทธสะสีมโตอยังมัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาเชตถาสพรหมคณามเหสิโนเชียนโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิเชโยโหหิเชยสุเชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลภัตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาหุทะสหสพเพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงฐานิอธิกตาทีฆายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพเปเรนตุมโนรถายุตตกะเลปวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปินทิกสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตภควโตปัจจสสุภควาเอตาทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสพเพธรรมานัตตติตังตถาคโตภิสเมอภิอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา จิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมมโวจะ ภควา อัตตมนาเต ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึง ยะถาตีตังปะหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามะนุปโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตมะตันทิตัง ตังเวภเทกรัตโตติ สันโตชิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน อทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วและ มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มลิงสุจะมลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโตเยเทวาอัสมิง ฐาเนทิกตาทิคยุกาสตาหุนตุ สุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอริจอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานินะพนตุปูชิตาสุทิงกโลเตนทะเวรมันเดเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปติอุปาสกาคามาจเทสานิขมาจอิสลาสปานาพุตตาสุขิตาภตุเตชลาภุชาเยปิจานสัมภวาสังเสทชาตาอัตถโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธรรมัทธราจะปุคคลาสุโขโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัพพปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวสตุ วุฒิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตาจาตระชัง นิจจังลักขันตุปุตตะกังเอวังธเมระราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนคถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหนตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสุปฏิสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะสีลังลักขตุสัพพทาภวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคถาโหตุสัพพังสุมังคลลักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสติหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสติหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพสังสัพพสังฆานุภาเวนัสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอารันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอารันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันจเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทหารหาญทั้งหลายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ริมชายแดน ให้ประสบความสำเร็จ ให้นำชัยชนะกลับมาสู่มาตุภูมิ และขอให้อย่าได้มีใครได้เจ็บได้ป่วยได้ตายเพิ่มขึ้นอีกเลย ให้ชนะเหล่าอริราชศัตรู ให้ศัตรูได้พ่ายแพ้ไป หากพวกเขาคิดไม่ดีให้เขาพ่ายแพ้ตัวเขาเองด้วยเถิด